ผมคมสันทองศิริ นะครับ เป็น รองเลขาธิการ ฝ่ายปฏิบัติการของสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์หรือสรสพี่น้องคุ้นๆไหมครับ คุ้นๆนะครับสรส ยืนหยัดต่อสู้มาอย่างยาวนานเจอพี่น้องหลายท่านนะครับคุณบางคนก็ท่านก็คุ้นๆหน้ากันนะครับเราเจอกันหลายเวที นะครับตั้งแต่เวทีพันธมิตรเวทีคปท.และกปปส.พี่น้องยังคงจำกันได้นะครับยังจำได้นะครับ ก็กราบขอคารวะ หัวจิตหัวใจของพี่น้องในเรื่องของการต่อสู้ยืนหยัดเพื่อ รักษา ประเทศนี้เอาไว้ให้ลูกให้หลาน นะครับได้เดินทางอย่างถูกต้อง นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องที่มานั่งกันอยู่ตรงนี้นะครับผม กราบขอคารวะจริงๆด้วยหัวจิตหัวใจของท่านจริงๆว่ายืนหยัดต่อสู้มาอย่างยาวนานไม่ได้ทำเพื่อตัวเองใช่ไหมครับ ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองใช่ไหมครับพี่น้อง แต่เราทำลงไว้ ให้ชาติและก็บ้านและก็เมือง นะครับอย่างที่ นีรนุชบอกเมื่อสักครู่ว่าวันนี้พวกเราเองนั้นก็ได้ไปทำหน้าที่ นะครับในเรื่องของ พลังงานนะครับไม่ว่าจะเป็นก๊าซไม่ว่าจะเป็นน้ำมันไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า ผมเองนั้นอยู่ ไฟฟ้านครหลวง นะครับอยู่ไฟฟ้านครหลวงก็ รับผิดชอบนะครับในการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับพี่น้องประชาชนได้ใช้อย่างมั่นคง นะครับกระแสไฟฟ้าต้องมีความมั่นคงและกระแสไฟฟ้านั้นต้องไม่ดับ นะครับ ต้องทำให้พี่น้องประชาชนนั้นตื่นมาก็ต้องเปิดไฟเปิดสวิตช์ก็ต้องมีแสงสว่างกลับมาบ้านเสียบปลั๊ก นะครับก็ต้องหุงข้าวได้นะครับเปิดแอร์ก็ต้องเย็นนะครับนี่คือหน้าที่และภารกิจหลักของ พนักงานรัฐวิสาหกิจอย่างพวกเรานะครับ ผมก็อยากจะเรียนกับพี่น้องครับว่า รัฐวิสาหกิจนั้นมีหน้าที่รับใช้ประชาชน รัฐวิสาหกิจไม่ได้มีหน้าที่ในการที่จะมาเอากำไรกับพี่น้องประชาชนครับนั่นไม่ใช่ภารกิจของรัฐวิสาหกิจ รัฐวิสาหกิจ 40 กว่าองค์กร ที่เป็นองค์กรสมาชิกของสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์นั้น ถ้าจะแยกเป็นประเภทใหญ่ๆให้กับพี่น้องนะครับได้ทราบและพี่น้องที่อยู่ที่นี่และพี่น้องที่อยู่ทางบ้านได้ทราบ นะครับมีทั้งขนส่ง มีทั้งสื่อสาร มีทั้งพลังงาน มีทั้งประปา นะครับ และ ขนส่งมวลชน นะครับบขส.นะครับองค์การคลังสินค้า นะครับและยังมีอีกหลายรัฐวิสาหกิจที่ทำหน้าที่รับใช้พี่น้องประชาชนนี่คือภารกิจหลักของเรา เพราะฉะนั้นพี่น้องจะสังเกตได้ว่า เมื่อใดก็แล้วแต่นะครับที่เกิดปัญหาขึ้นในบ้านในเมืองนั้น เรียนกับพี่น้องครับว่าโควิดที่ผ่านมา 5-6 ปีที่ผ่านมา พี่น้องจำได้ไหมครับ จำได้ไหมครับว่าเกิดอะไรกับชีวิตกับพี่น้องบ้าง พี่น้องต้องจำได้ เพราะนั้นเนี่ยครับนี่คือหน้าที่หลักของรัฐวิสาหกิจรัฐวิสาหกิจ องค์การเภสัชกรรมทำหน้าที่อะไรครับ ทำหน้าที่ในการหาวัคซีน นะครับมาให้พี่น้องนะครับเพื่อให้เรามีชีวิตรอดใช่หรือเปล่าพี่น้อง ใช่ไม่ใช่ แต่ ก็มีเอกชนบางรายนั้นที่นำวัคซีนเข้ามาหากำไรบนความทุกข์ยากของพี่น้องใช่หรือเปล่า ใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นนี่คือ สิ่งที่ผมยกตัวอย่างมา พี่น้องนั่งอยู่ตรงนี้พี่น้องคงจะเห็น รถเมล์ขสมก.วิ่งผ่านไปผ่านมานี่ก็เป็นรัฐวิสาหกิจหนึ่งที่ทำหน้าที่ในการดูแลพี่น้องประชาชน ตอนโควิดผมถามหน่อยว่า มี พาหนะประเภทใดที่เป็นของเอกชนออกมารับใช้พี่น้องประชาชนเหมือนกับขนส่งมวลชนกรุงเทพมีไหมครับพี่น้องครับ ไม่มีนะครับ ไม่มี แต่ขสมก.หรือขนส่งมวลชนกรุงเทพซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจนั้นต้องออกมารับใช้พี่น้องประชาชนเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายใช่หรือเปล่าพี่น้อง ใช่ไม่ใช่ เพราะนั่นคือหน้าที่ของพนักงานรัฐวิสาหกิจ พนักงานไฟฟ้าก็เช่นเดียวกัน เกิดโควิด ข้าราชการบอกว่าไม่ให้พยายามไม่ที่จะไม่ให้พี่น้องนั้นออกมานอกพื้นที่ให้อยู่กันในบ้านใช่หรือเปล่า ให้อยู่กันในบ้านเพื่อที่จะไม่ออกมาเพื่อที่จะมารับโรคจะมาแพร่เชื้อโรคอะไรก็แล้วแต่ ถามว่าเวลาที่พี่น้อง ไปอยู่กันในบ้าน อยู่กันมากๆถามว่าถ้าไม่มีพนักงานการไฟฟ้านั้นไปคอยดูแลไม่ให้กระแสไฟฟ้าดับแล้วถ้าไม่มีพนักงานเหล่านั้นออกมาทำงานเกิดกระแสไฟฟ้าดับขึ้นมาพี่น้องจะอยู่ได้ไหม นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะยกตัวอย่าง ประปาก็เช่นเดียวกัน คนที่ทำงานประปาพี่น้องอยู่กันในบ้านเยอะๆต้องใช้น้ำไหมครับ ใช้น้ำอุปโภคบริโภคใช่ไหมครับ ถ้าน้ำไม่ไหลใครจะออกมาดูแลพี่น้องถามหน่อยว่าไอ้บริษัทเอกชนทั้งหลายแหล่ที่ตอนนี้มันกำลังจะแปรรูปรัฐวิสาหกิจนั้นกำลังจะแย่งชิงเอาทรัพยากรน้ำนะครับโดยหวังทำกำไรนั้นถ้าโควิดในวันนั้นไม่มีพนักงานการประปาไปดูแลพี่น้องเราจะมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ไหม ผมจึงเรียนกับพี่น้องว่า นี่คือภารกิจของรัฐวิสาหกิจ แต่ วันนี้พี่น้องครับ การแปรรูปรัฐวิสาหกิจนั้น ที่เราบอกว่าเราเคยออกไปต่อสู้เรื่องการแปรรูป เราไม่อยากให้ไฟฟ้าไม่อยากให้ประปา ไม่อยากให้การสื่อสารไม่อยากให้องค์การเภสัชไม่อยากให้อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นรัฐวิสาหกิจตกไปเป็นเครื่องมือของเอกชนใช่หรือเปล่าพี่น้องครับ เพราะถ้าตกไปเป็นเครื่องมือของเอกชนก็แปลว่าอะไรครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าพี่น้องนั่นแหละจะเดือดร้อนรวมทั้งตัวผมด้วย เพราะฉะนั้นพี่น้องครับผมจึงอยากจะเรียนกับพี่น้องที่นั่งอยู่ตรงนี้และพี่น้องที่อยู่ทางบ้านว่า รักษาไว้ครับ ความเป็นรัฐวิสาหกิจ รัฐวิสาหกิจ กำลังทำหน้าที่ ในการที่จะเป็นส่วนหนึ่ง ในการที่จะดูแลชีวิตของพี่น้องประชาชน แต่ ก็อย่างว่าครับพี่น้องพี่น้องรู้ไหมครับว่าวันนี้เนี่ย การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ซึ่งมีหน้าที่ผลิตกระแสไฟฟ้า และส่งต่อให้กับการไฟฟ้านครหลวงซึ่งเป็นหน่วยงานของผมและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เอาไฟ นะครับอย่างไฟฟ้านครหลวงเนี่ย ผมดูแล3จังหวัด นนทบุรีสมุทรปราการกรุงเทพมหานคร การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ดูจาก3จังหวัดที่เหลือและฝ่ายผลิตก็ทำหน้าที่ผลิตกระแสไฟฟ้าพี่น้องรู้ไหมครับว่าวันนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย นะครับที่มีโรงไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าพลังน้ำไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าที่ใช้น้ำมันโรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นใหม่เป็นโรงไฟฟ้าที่ ใช้โซลาร์เซลล์หรือพลังงานสะอาดต่างๆนั้นพี่น้องครับพี่น้องรู้ไหมครับว่ารวมๆแล้วเนี่ยฝ่ายผลิตเนี่ยผลิตไฟไม่ถึง 30% แล้วครับวันนี้ จาก 100% พี่น้องครับน่าตกใจไหมครับ นอกนั้นใครเอาไปหมดครับ เอกชนเอาไปหมด แล้ววันนี้เนี่ยพี่น้องครับวันนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยมันโชคดีอย่างหนึ่ง ที่มันยังไม่เกิดภาวะสงคราม มันยังไม่เกิดภัยพิบัติ มันไม่ค่อยมีในเรื่องของน้ำท่วม ไม่ค่อยจะมีเรื่องของแผ่นดินไหวมันจะมีน้ำท่วมอยู่ยุคเดียวเท่านั้นแหละยุคนั้นยุคใครครับพี่น้องครับ ยุคใครครับ เอาอยู่พี่น้องจำได้ไหม แล้วสุดท้ายอยู่ไหมครับ นั่นแหละครับพี่น้องเพราะนั้นในวันนี้ผมจึงเรียนกับพี่น้องว่าวันนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนั้นผลิตไฟไม่ถึง 30% แล้วอย่างนี้เนี่ยถามว่าไอ้ความมั่นคงของประเทศเนี่ยมันอยู่ตรงไหนครับพี่น้องครับ แล้วถ้าเกิดศึกสงครามขึ้นมาคุณไปหวังพึ่งแต่การส่งก๊าซจากพม่า การส่งก๊าซจากเพื่อนบ้าน แล้วถ้าเกิดศึกสงครามแล้วถ้าเกิดเขาไม่ส่งก๊าซเข้ามาพี่น้องทำไงครับแปลว่ากระแสไฟฟ้านั้นมันจะดับใช่หรือเปล่าพี่น้อง โควิด พวกเราแย่นักธุรกิจแย่ พ่อค้าแม่ค้าไม่สามารถที่จะทำมาหากินได้แต่คนที่มีกำไรคนที่รวยที่สุดคือใครครับ บริษัทไฟฟ้าเอกชนครับพี่น้องโหมันหน่อยพี่น้อง มีกำไรอยู่เพียงบริษัทเดียว เพราะฉะนั้นผมจึงอยากจะเรียนกับพี่น้องเขาว่านี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นและไม่มีรัฐบาลไหนเลยครับที่จะจัดการเรื่องนี้อย่างเป็นระบบ อย่างเด็ดขาด เพราะอะไรครับเพราะวันนี้ทุนมัน คนที่เป็นนายทุนครับพี่น้องครับมันลงทุนมันหวังผลกำไร แล้วมันก็ซื้อรัฐบาลทุกรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนพี่น้องครับ มีแต่กลุ่มทุนทั้งนั้น นักการเมืองที่มาบอกว่ามาจากการเลือกตั้ง ถามว่ามันมาจากการเลือกตั้งมันมาจากความรักของประชาชนจริงหรือเปล่าพี่น้องครับสสต่อคนใช้เงินเป็นร้อยร้อยล้านบาทพี่น้อง แล้วอย่างนี้นะครับ พอมันเข้ามาได้มีอำนาจเป็นสส อยู่ในสภา มันก็ถอนทุนทีครับพี่น้องครับ มันก็ถอนทุนทีครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยผมจึงบอกว่า พวกเรานี่ ลำบากนะครับ ชีวิตคนไทยมันยิ่งลำบาก แล้วมันมีผู้นำประเทศที่มันคอร์รัปชัน มันมีผู้นำประเทศที่มันไม่เคยรักประชาชนอย่างแท้จริงใช่หรือเปล่าพี่น้องครับ มีแต่คนอย่างพวกเรานี่แหละครับ ที่รักประเทศรักประชาชนไม่อย่างนั้นเราไม่มากินมานอนเพื่อยืนหยัดในการต่อสู้ของเราหรอกใช่หรือเปล่าพี่น้อง